สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมในรายการ Easy Life Style Beam นะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมา ฝึกซ้อมยิงบีบีกัน นะครับผมใช่ไหมฮัลโหล
ใช่
วันนี้เราจะมาซ้อมยิงบีบีกันครับผมตามเดิมณ สถานที่หลังครัวครัวเล็กๆนะครับผม
เดิม ซึ่
ตรงนี้จะกลายเป็นสนามปืนแล้วมีแต่ลูกกระสุน
งกล่องโฟมเมื่อวานก่อนนั้นได้บินลงน้ำไปแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยครับผมไป Let's go ครับผมตอนนี้ผมจะให้น้องผมนะครับผมเป็นคนยิงก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูเป้ากันนะผม นี่ผมเป้าแรกเป็นขวดนะครับผม แล้วก็ขวดแล้วก็แผ่นไม้เดี๋ยวไปตั้งแผ่นไม้ก่อน เอา มา ในระยะพอสมควร จัดไปวัยรุ่น ฮะ ขวดแล้วก็ไม้ ผมให้คุณ3 เม็ด
ฮะ
3 เม็ด
3 เมตร
คุณทำได้หรือเปล่า
จะ
คุณลองสิเริ่ม
ไม่โดนอีก
แล้วแต่กี่เม็ดก็ได้เอาลองดู โอ้โห เรียบร้อย โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวดูผมเดี๋ยวคุณดูผม
3 เม็ดแน่นอน
ครับต่อไปถึงตาผมแล้วเดี๋ยวผมจะลองดูอันนี้เป็นปืนอะไรวะ ปืนอะไร
จำไม่ได้เหมือนกันแกคนซื้ออะ
แล้วของใครอ่ะ
เอาของผมไง จำชื่อไม่ได้ปืนเอ็มอะไรสักอย่าง
ประมาณ
ใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อย
ใช่ นะครับแล้วก็อันนี้เป็น
ลืมอีกแก
กล้องอันนี้ตัวเท่าไหร่
หมดตูด 1,800
1,800 เหรอ โอเคแจว
เหลือ400 บาทมีอยู่ 2,000
ลองมองสโคปข้างในดิครับเห็นไหม เห็นนะ
เห็นอยู่นิดนึงแต่เบอร์โคตรเลย
ไม่เป็นไรเราจะมาลองดูกันว่า ใช้กี่นัด
เหมือนดอทพับจี
เราต้องฝึกความแม่น พร้อมนับ
เริ่มจากขวดกระป๋องขวดนั่นก่อนขวดกระเด็นว่ะเป็นขวดแก้วด้วย
โอเคลูกออก3 2 1เริ่ม ไม่ออกอ่ะ
โอ้ ออกเมื่อกี้โดนแล้วไป เป้าต่อไปเลย โอ้ย เรียบร้อย
ในแค่3 เม็ดเองครับท่านผู้ชม คือแบบ เราจะแบบทำเล่นกันไหมแข่งกันไหมแบบ ใช้ ยิงกี่นัดเอาป่ะ
เดี๋ยวรออีกคนนึงมาก่อน
เฮ้ยเราเล่นกันเลยเนี่ย แค่คนละกี่นัดมาเราดูที่ใช้กี่นัด ไม่ออกเนาะ
ปืนมันเป็นไรวะไม่ค่อยออก
4 5แจ๋ว ถึงตาน้องตาคนกับน้ำมนต์แล้วนะครับผมน้องผม รอดูกันว่าจะแจ่มแค่ไหนเมื่อกี้พี่ใช้ประมาณ5นัดมั้ง5หรือ6นัดนี่แหละ ลองดูสิกี่นัดเริ่ม ไม่ออก 3 4เฮ้ย4ได้ไงวะ พี่ไม่ยอมต้องลองใหม่ครับมาเดี๋ยวผมจะลองใหม่นะผมเผื่อเมื่อกี้มันเป็นแค่ฟุกเฉย
นี่ฟุกฝึกกัน
เราจะเอาให้ น้อยกว่า เทสก่อนออกไหมไม่ออก ออกนะครับ
เป็นเลยว่าเปิดเนี่ยเนาะ
พร้อมแล้วเริ่ม 1
เฮ้ย
3 4
เท่ากันเฉยเลย
เอาใหม่ผมว่าแค่3พอเดี๋ยวเอาใหม่นะ
อ่ะ3 3 3
1 2 3ไม่ออก 1อ้าว4อีกแล้ว อะไรวะลองกด
นั่นอะไร
ออโต้ได้ไหม
กลัวกระเด็นแต่กล้องกลัวกระเด็น
มันออกแบบมันไม่ออกแบบเสถียรน่ะ
เอ้าทำไมมันร่วงมั้งเนี่ยลูกอะ
ไม่รู้ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ครับผม ช่องใหม่นะครับผม ช่อง Easy Life Style Beam นะครับผมเป็นสไตล์ของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอพูดอีกรอบแล้วกันสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันใหม่จุ๊บจุ๊บ